วันนี้นันแนนมีถุงมือมาให้
แต่งหน้าเป็น
นี่
แล้ว
<laughs> จะออกเป็นตัวอะไรดูดู
我们亲
我们亲
上刚说里山上小，我下来你就得我要。เนี่ย เหมือนหนวดไหมอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฮะหักแล้ว
อีกคนนึงอยู่ไหน เอ๊ะ โอ้ โอ้โอ้
เออตัวอะไรลีน
โอ้
อ่าต่อไปว่าน้องลีน ตัวอะไรคะ
ช้าง
อ่าโอเค
ใยไหมชวนเล่น เย้
สวัสดีค่ะช่องยายมัน
อีกค่ะ
แล้วก็ช่องมารีน
ใช่ค่ะ
เอาเดินยึดช่องยึดช่องพี่ใหม่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ยังไงเหรอ
ไม่ใช่ช่องใยไหมชวนเล่นเหรอ
แล้วก็
ไม่ใช่ช่าง
เอ้าจริงเหรอ
ช่างหมอนเหรอ
นี่คือช่องอะไรอ่ะ
ช่างหมอนแฟมิลี่กับมารีนด้วย
วันนี้นันแนนมีถุงมือมาให้
แต่งหน้าเป็น
นี
แล้ว
่ ของมอนอันนี้ของมารีนเป็นรูปสัตว์
ปล่อยให้ให้เหา
เราไปแต่งหน้าสัตว์ไหม
ฮะโอ้รู้เลยเหรอนี่นี่เห็นไหมมีเครื่องสำอางอยู่
ไม่นะ
เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันเป็นรูปสัตว์แล้วก็เดี๋ยวใส่ถุงมือโอเคไหม
แมว แม่รู้ทันนะแม่รู้ทันนะ
เดี๋ยวเราจะสลับแต่งหน้ากันแต่ว่าใครจะแต่งก่อนคนนั้นต้องเป่ายิงฉุบก่อนโอเคไหม เป่ายิงฉุบ โอเคให้พี่ยมอนแต่งก่อนอ่ะโอเคของยมอนมีถุงมือสีนี้จะแต่งเป็นตัวอะไร
ฮามี
เป็นเป็นหมีหรือแมว
มี แมวแฮ
โอเคแต่งเลย
我们亲
我们亲
上刚说里山上小，我下来你就得我要。เนี่ย
จะออกเป็นตัวอะไรดูดู
อันนี้คืออะไรอ่ะคิดเป็นแม่อ่ะ
ค่ะคิดเลย
ใช่หน่อย
จริง มองกระจกเลย
เขาดูนะ
เอาอีกเส้นสิ
เฮ้
ขอดูหน่อยเส้นเล็กจัง เหมือนใครข่วนเลยอะ
ทำไมไม่ได้จนกวน
จริงเหรอ
มันคือ
อ่ะต่อไปที่จมูกที่จมูกสีดำ
เมียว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 
อ่ะจมูกสีดำ ที่จมูก
โอ้
<laughs> ตรงนั้นเหมือนหนวดเลย
ย ให้มันต้องทำตรงนี้ด้วยจุดจุด
เช็ดจูเช็ดใจมือ แกงเนาะ ไงไง
อ่าจมูกดำแล้ว
แล้วตรงนี้อ่ะ
อ่าทาปากเลย เออ เออ เออทำไมอ่ะเม้มปากอ่ะงอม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 ทำไมล่ะ
อืม
จุดเนื้อ อย่าทิ่มเข้าจมูกนะ ไม่ต้องตรวจโควิด
เอ๊ะ
โอเค
นี่ไม่
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง
เหมือนหนวดไหมอ่ะ เอาหน้า
อย่าเพิ่งล้างอ่าโอเคต่อไปน้องมาลินแต่งบ้าง
หนวดเก่งให้มันดีนะ
อันนี้ของน้องมาลินจะแต่งแบบนี้นะโอเค ดูสิ อ่าออกมาหมดแล้วโอเค
มานี่ขอ
นี่มองมองกระจกสิลูก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หักแล้ว โอเคต่อไปอะไรอีกคะ อีกเลยเยอะๆเลย ชัดๆเลย เออเอาชัดๆเอาชัดๆเอาอีกได้ไหมเอาสีอีก อ่าเอาหายไปไหนคนนึงหายไปไหนมานี่ก่อน อ่า
เหมียวเหมียวเหมียว
อ่ะต่อไปต้องทำเส้น
เหมียว
ต้องทำเส้นที่แก้มแช่นี้ก็ได้
เหมียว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 
โอเค
อีกคนหนึ่งหายไปแล้ว อีกคนหนึ่งอยู่ไหน เอ๊ะ
อ่า
ไปแล้วนะ
โอเคของลินเสร็จหรือยังทำอะไรอีก ไปแล้วถ้างั้นใส่ถุงมือดีกว่า ดูซิดูซิไอ้มันด้วยไอ้มันใส่ถุงมือ วอมังชี
上说里上上小，我撒来，谢谢这个火药，喵，
ไหนขอดูมือหน่อย
喵喵。
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวมาแสดงกันว่าเป็นสัตว์อะไรให้ทำท่าทางแล้วอีกคนหนึ่งทายโอเคไหม เอาเริ่มใครก่อน อ่าน้องมารินอ่าน้องมารินน้องมารินเป็นคนทำท่านะยายหมอนทายนะว่าน้องมารินทำท่าอะไรอ่ะลินทำท่าสิท่าอะไร
แมว
ถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องเหรอ
แมว
แม่โอเคถูกต้องอ่ะต่อไปยายหมอนบ้างยายหมอนบ้างหมอนทำท่าบ้าง อ่าตัวอะไร
เสือ
ถูกต้องอ่ะน้องลินอีกน้องลินอีกทำท่าสิ
เรือ
ไม่เอาท่าเดิมเลยนะ หนึ่งสองอ่ะหมอนตัวอะไร
อืมกระต่าย
ถูกต้องอ่ะต่อไปหมอนอีก
โอ้ โอ้โอ้
เออตัวอะไรลีน
กู
อ่าต่อไปว่างน้องลีน ตัวอะไรคะ
ช้าง
อ่าโอเค คือตัวอะไรน้องลีน
เออนก
โอเคเดี๋ยวแต่งให้ใหม่นะดีกว่าเดิมเยอะเลยเดี๋ยวมาดูของน้องมารีของน้องมารีดูหน่อยสิ นี่แต่งให้ใหม่เห็นไหมดีกว่าเดิมเยอะเลย สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย